น
อุ้ยเผาน้อยมาหน่อยเจ้าชิงครับอันนี้มาไก่ครับอันนี้ไก่
เออ
อันนี้ไก่ไม่คิวครับ
ไก่บาร์บีคิวสำหรับคลิปนี้
เออมา มามาไม่คิดนะ
บ้านอะไรสักที เนาะสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตย มื้อนี้บ่าวเตยพาพี่พาน้องมากินไก่ขาไก่ เอฟ ซี แล้วแกง แกงจืดหรือว่าแกงใส่ผักกาดนะเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับบ้านบ่าวหน่อยข้าวซอยเมืองสิงห์คือเก่าสองคน
มา เนี่ยไก่ ไก่
มื้อนี้บ่าวเตยพามากินไก่บาร์บีคิวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมานี่เนาะนะ
คิว ซีฟู้ด
โอ้กินแซ่บๆเลยบัดนี้
แซ่บๆไปสาว
เอาบ่าวหน่อยลงมือเลย
อยู่มือเลย
ลงมือเลยเออ อืม
ครับ
เชื่อป่ะ อร่อยจริงเลย <laughs> นี่เนาะบัดเตเขากินน้ำแกงกันส่วนน้ำแกง กับสินหมู อืม ใส่ข้าวแล้วบ่าวหน่อย อืม
แล้ว
มันคืออะไรรสชาติมัน
ครับ
แซ่บมีแต่ว่าแซ่บอย่างเดียว รสชาติขึ้นอะไร
ภาษาคือเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟหรือว่าสมอืม
โอ้แซ่บๆออกสมหน่อยนึงโอ้ เนาะขาไก่บาร์บีคิวเฮาแน่ คำใหญ่ๆรส <laughs> อืม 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 อืม
ซีฟู้ดอร่อย
มันจะกินอยู่หาดจกใจคือเก่านำเจ้าของหาดจกใจ <laughs> แต่แบบนั้นเขาเจ้าก็เริ่มเข้าโรงเรียนแล้วกินตอนเที่ยงมาเนี่ย หลังจากกินข้าวแล้วไปส่งบ่าวหน่อยไปโรงเรียน
เนี่ยฝตัด
<laughs> อืม
อืมเออ
กินกับแกง
อืมคือแบบปอโป
เมื่อนายเอาอันบ่าวหน่อยเขาช่วยเมืองสิงไปอัน ไปเอาชีวิตรอดในป่า <laughs> อืม
อ้าว เนี่ย เนี่ย
อร่อย อืม น้ำจิ้มซีฟู้ด อืมกับกระจก อืม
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 ทำไมอยากจะโต อ่ะ是不是是不是有做是吧？
อืม ตัวชิบะ
嗯，可是
ตัวซิในบ่าวหน่อยกินแล้วเด้อ กินเลย ตำแจ่วซีฟู้ด
อืม
สดน้ำแกงมาอืม
สับ
อืม ชาขาไก่
ยามคำใหญ่อะปวดตอนนี้อ่ะนี่
อืม คำใหญ่ๆอ้ออ้อ
อืม
อ่าแซ่บ คำใหญ่ๆอ้ออ้อ
วายพี่ลา
<laughs> ไม่เผ็ดครับ
เผ็ดอะไร ไม่มีน้ำเผ็ด
<laughs> บอกเผ็ด
คนจำ ไม่มี
<laughs>
เจอให้มันมี
แต่บอกเผ็ดอ่ะ อืม
อร่อยทุกคนอร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ เอาให้หมดนะ เสร็จแล้ว ใส่คำใหญ่ๆแล้ว
ได้
อ่า อืมอ่า
ครับ
หมูแต่ว่าแซ่บอย่างเดียวนะ <laughs> บอกเพื่อนได้ไหมบอก เอฟ ซี ได้ไหมเขามาเบิ่งเราอย่าลืม
ครับ เขาเบอร์อะไรค่ะ
อย่าลืม
อร่อยมาก
อย่าลืมกดไลค์
ก็เลย
กด ซับสไครบ์
อืม แล้วก็สดแซ่
บอกนะมา กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน
อืม
บอกว่า
นี่จันเติร์น
<laughs> อืม
ยังไม่จบคลิปเยอะสองชิ้น
<laughs> แต่จีพูด อืม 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 ใช่สบาย อืม อืม
ไอ้คนเฟี้ยวสองอันเนอร์
อืม
ไอ้คนเฟี้ยว
อืม
เขาเอาคนเฟี้ยว
อืม อืมกินนั่นหังตัวเผิงเลย กินป่ะ
บ่ กึด
แต่ไอเฟียวต้องเป็นหัวเอาได้
ฮะ
ไอเฟียวต้องเป็นหัวไปเอาได้ เฟียวต้องเป็นหัวเอาได้
ก็ได้
<laughs> ก็ได้
เอาไปไปเอา
แกแบ่งได้เอซีทุกคนบ่าวหน่อยอย่าปิ้นหัวเอาผึ่งหรือว่าหมิ่น <laughs> มากหรือเปล่าไม่ผึ่งดีสมคือ
มันแซ่บว่ะ
<laughs> แซ่บกว่า อืม อืม อืม
ครับ
อ้าว กินหมดเลยใช่ไหม <laughs> บานหน่อย เอากินเลยเอาเอายกให้เลยโอ้ยบานหน่อย คำเหนือยายถูกป่ะ
กินข้าวไก่หมดเลย
อืม
โอ้
โอ้ อืม
ครับก็พูดจะ จะเลือกข้าวไก่ จะเลือกข้าวไก่ จะเลือกข้าวไก่เหมือนกัน
เซลล์ครับไก่เป็นแกนโอ้ไอ้ตีเด็กเปิดสาขาเก่ง <laughs> เซลล์ครับไก่เป็นแกน เอาเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ
บ่จะเพ่บ่จะเพ่กินไม่ต่อ
โอ้ยังไม่ยังไม่เออยังไม่ปิดคลิปเลยอ๋อ
กินไม่ต่อ
บ่าวหน่อยไม่ปิดคลิปเลยนะ
มันเขาไม่ใจปะปะ เขาไม่ใจปะปะ
ปิดปิดคลิประบ่บ่าวหน่อย อ๋อ
บ่ชิบจ้า
อ๋อบ่าวหน่อยเขาขึ้นก่อนนะ
อะไร
เอาละสำหรับว่าสำหรับคลิปนี้
อ๋อบ้า มาไม่ชิบจ้า
บ่าวหน่อยไม่กิน
หนูไปจ้า กินไม่ต่อ
เอาโดยขนาด แต่ว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
โอ้ โอ้
กินกินกินเอ้ยบ่าวหน่อยเชิญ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 แชบก่อน
อืม
อืม
หาหาเป็นคลิป
เออหาพี่คลิปโอ้มื้อนี้ได้อยู่ยาวแล้ว อืม
อืม หาไม่คลิปตัวเนอะ
เอา สำหรับคลิปนี้ <laughs> บ่าวหน่อยเป็นจะได้ ไม่พี่คลิปว่ามันนี่บ่ได้ไปโรงเรียนเลยนะ
อืม
ผมเฮียนก็โรงเรียนเขาได้บ่าวหน่อยพี่คลิปมันละ
อืมกินแล้วเจอถ่ายคลิป
เอาเนาะสำหรับคลิปนี้ <laughs> โดยโดยบ่พี่ก็บ่ได้
อ้าว
บ่หน่อยบ่อีขาโรงเรียนบ่มื้อนี้ มามีป้าป้าไม่เสียเสียคนเลย อ่ะ
ว่าเนื้อไตอ่ะ
อ่าอิ่มเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้
กินหมดก่อน
กินแน่
เอา สามวัน
อ่า เมื่อแล้ว ปิดคลิปซะ เนาะปิดคลิปหลายๆมือไปเพื่อ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะถ้าว่าผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ถ้าว่าผู้ใดอยากให้อัน น้องไอเฟลเขาคลิปนำเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายไอเฟลบ๊ายบายกันแม่บ้าหน่อย บ๊ายบายเมากินอยู่
อืม
เปื่อนหมดแล้วว่า